ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้อัดวิดีโอตัวนี้มาเนื่องจากสาเหตุที่ผมทำตัวนี้เพราะว่าผมประสบปัญหากับตัวเองครับ คือคลิปก่อนๆเนี่ยนะฮะผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับไม่ได้ไม่ตอนนั้นยังไม่มีไมค์ครับ แล้วตอนเนี้ยผมไปซื้อไมค์มาละตัวหนึ่งนะราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะฮะแล้วคราวนี้ผมเอามาใช้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ sensitivity ของไมค์เนี่ยครับมันต่ำนะฮะผมต้องเพิ่มเสียงของผมเองอะลงไปนะฮะถึงจะได้เสียงเป็นแบบว่าพอใจนะครับแล้วคราวนี้พอผมเพิ่มเสียงไปแล้วเนี่ยมันก็ยังดังไม่พอนะฮะผมก็เลยประสบปัญหาตัวหนึ่งก็คือผมต้องไปเพิ่มวอลลุ่มของไมค์ขึ้นมานะฮะไปเร่งเสียงของมันมาคราวนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือเสียงรอบข้างก็จะตามมาด้วยใช่ไหมครับนี่ครับหลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้นะฮะอ่านี่ผมใช้โปรแกรมนะฮะ Camtasia Studio นะฮะในการบันทึกเวลาผมจะ <coughs> ขอโทษครับจะทำอะไรเกี่ยวกับโปรแกรมอะไรต่างๆที่อยู่บนหน้าจอคอมใช่ไหมครับผมก็จะต้องใช้ไมค์ตัวเนี้ยนะฮะพอผมอัดไปแล้วมันเกิดปัญหาตัวหนึ่งแล้วคราวนี้ผมไม่ชอบนะฮะผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยไปศึกษาหามาแล้วมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงเวลาเราอัดเสียงไปแล้วมีเสียงรบกวนเช่นว่าตอนนี้ครับผมเปิดพัดลมอยู่มีเสียงพัดลมเข้ามาเยอะมากเลยแต่ผมไม่ต้องการเสียงพัดลมอ่ะมันทำให้เสียงผม drop ไปใช่ไหมฮะผมจะแก้ยังไงโอเคผมก็เลยได้นะฮะผมก็เลยได้อัดคลิปคลิปหนึ่งมานะครับซึ่งอันเนี้ยผมเร่งไมค์ให้เสียงดังสุดๆเลยแล้วแน่นอนครับมีเสียงลมเสียงอะไรเข้ามาแทรกบานเลยแล้วผมต้องการจะตัดมันทำยังไงนะครับมันก็มีโปรแกรมนี้นะครับมันก็มีคอนเทนต์หนึ่งที่ชื่อว่า Content Audio นะฮะมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยจัดการเก็บ noise ได้โอเคเรามาดูกันว่าว่าเสียง original ของตัวคลิปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันจะมีเสียงลมหรือเสียงอะไรยังไงนะครับครับอันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสียงนะครับจากโทรศัพท์เนี่ยลงไปในเครื่องนะฮะแล้วจะเราจะดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไง
ใจของฉันบอก อยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้
นะเห็นไหมครับว่า มันจะมีเสียงลมเบาๆอยู่เห็นไหมครับ
สายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม
อ่า มันจะมี เดี๋ยวผมให้ดูช่วงแรก ช่วงแรกมันจะมีนี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ครับ ช่วงนี้ครับ มันจะเป็น เอ่อ เสียงรบกวนทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยว มันเป็นเสียงลมอะครับ เปิดให้ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องการตรงนี้ เราจะตัดมันออกนะครับ เราจะใช้ วิธีไหนตัดออก แต่เสียง แต่ ที่จะทำไม่ให้เสียงเราเนี่ยครับ มัน เรา เราสามารถที่จะลดวอลลุ่มก็ได้จริงๆครับ ลดวอลลุ่ม แต่เสียงเราจะก็จะ drop ตามลงไปด้วย แต่เราไม่อยากให้เสียงเรา drop อยากให้เสียงเราเด่นและเสียงลมมันน้อยลงไป เราก็เลยต้อง ใช้ตัว นี้ครับ Selected Media Property นะฮะ มันจะมีตัว Enable Noise Remover ก็คือเปิดการ remove หน่อย เกิดการเอาน้อยออก อ่า มันเป็น เมนูเมนูหนึ่งครับ ซึ่ง ผมก็ใช้ดูแล้วปุ๊บ อ่า เรามาฟังกัน ว่า เสียงที่ ถูกออกแล้วเป็นยังไง เห็นไหมครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ
เงียบ
เดี๋ยวผมจะเอาเสียงนะครับ
เงียบไหมครับ
จากโทรศัพท์เนี่ยลงไปในเครื่องนะฮะ แล้วจะเราจะดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไง
เห็นไหมครับ แตกต่างจากเดิมมากๆเลย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึง เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงซ่าอยู่ คราวนี้ติ๊กปุ๊บ เงียบครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น
อ่า เราไปดูที่ Advanced Advanced มีอะไรบ้างครับ มี Adjust Sensitivity นะฮะ ซึ่งตอนนี้ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ ก็ในกรณีหลายๆกรณีนะครับ ที่ว่าตั้งไว้ที่ ห้าสิบ แล้วเสียงเราอ่ะมันเปลี่ยนไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ เห็นชัดๆเลยนะครับว่าเสียงมันเปลี่ยนยังไง ร้อยนี่คือตัดเสียงน้อยได้เงียบกริบมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ดูเสียงผมนะครับจะเป็นยังไง
ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผม
เห็นไหมครับ มันจะอู้อี้ครับ และหลายๆครั้งนะครับที่มีคลิปหลายๆคลิปเนี่ย เวลาเราตัดเสียงน้อยไปแล้วล่ะ ขนาด ห้าสิบ เนี่ย เสียงเราก็เปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถปรับค่า แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่ที่ สามสิบห้า กับ สี่สิบ นะครับ ก็โอเคแล้วครับ มัน น้อยก็ไม่ได้เพิ่มมามาก แล้วก็ เสียงเราก็ไม่ได้เพี้ยนไปมาก ก็ประมาณนี้ครับ แต่เมื่อกี้ก็โอเคครับ ห้าสิบ โอเค ถือว่าใช้ได้ แต่ผมอยากให้พอดีก็ สี่สิบ โอเค ส่วนต่อไปครับ ต่อไปนะครับก็มี remove clipping remove clipping ตัวนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันใช้ทำอะไรนะฮะ แต่ถ้าถามว่า มีข้อแตกต่างอะไรไหมก็ไม่ไม่ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นไม่ชัด ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเสียง อ่า ก็เนี่ยครับ ก็ไม่แตกต่างนะครับ จากโทรศัพท์เนี่ย อ๋อ ผมรู้สึกว่านะครับ ถ้าผมเปิดตัวนี้ครับ แล้วมันจะเสียงลมที่มันยังมีนิดๆนึงนะครับ ซึ่งนิดมากๆเลยนะ มันจะหายไป อ่า ก็ถือว่าติ๊กไว้ครับ เปิดไว้ จะทำให้เสียงเนียนขึ้นครับ ต่อไป remove click ในกรณีที่ว่า อ่า เราเปิดเอฟเฟกต์ของโปรแกรมนะครับ ที่ว่าให้มีเสียงคลิก อ่า มีเสียงคลิกเนี่ย เรามา เราเรา แล้วเราอัดไปเนี่ย เสียงเมาส์ก็มีเสียงคลิกใช่ไหมครับ อ่า เมาส์ก็มีเสียงคลิกของมัน อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็อัดเสียงคลิกด้วย อ่า เราต้องการ เราไม่ต้องการเสียงคลิกตรงนี้ครับ เราก็ติ๊ก remove ตรงนี้ มันจะเอาเสียงคลิกของเราออกให้ นะฮะ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ถามได้นะครับ ผมก็อธิบายเต็มที่แล้ว เสียงคลิกจากการอัดกับเสียงคลิกที่อยู่ใน system อะครับ มันจะแตก มันจะไม่เหมือนกัน เสียงคลิกที่อยู่ใน system มันจะเป็นเสียงสักเบิ้ลสองครั้งใช่ไหมฮะ เออ ประมาณนั้นนะครับ แต่เสียงอันเนี้ยเป็นเสียงคลิกที่เกิดจากการกระทบของวัตถุจริงๆ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็ remove remove เสียงที่เกิดจากวัตถุจริงๆอ่ะได้ตรงนี้ ส่วนในกรณีที่เสียงอ่ะมันเบาไปนะครับ ทำยังไง เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ครับ enable volume level นะฮะ มันจะทำให้เสียงของเรากับเสียงรอบๆข้างเนี่ยนะฮะ มันชัดเจนมากขึ้น มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ระดับนะครับ กับปรับแต่งได้เอง แต่ส่วนใหญ่ผมจะปรับแต่งเองครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่าง อย่างเช่นผมเลือกเกณฑ์นะ เกณฑ์มาตรฐานของเขาอยู่ที่ เก้า นะครับ ผมมักจะเลือกให้เกณฑ์นะครับ เพิ่มขึ้น คราวนี้เสียงเราก็จะดังขึ้นนะ อันนี้ผมเปิดลำโพงของผมเนี่ยอยู่ประมาณปานกลางนะครับ ไม่ดังมาก แล้วก็ไม่เงียบจนเกินไปนะครับ ผมก็ปรับ อันนี้คือน้ำหนักของเสียงครับ ผมอาจจะไม่รู้นะ อันนี้คืออะไร ผมไม่รู้เหมือนกัน ส่วน เรโช ตัวนี้น่าคล้ายๆกับเป็นค่าของเสียงที่แบบว่าเป็นมาตรฐานของเสียงอะไรประมาณนี้ ผมก็จำไม่ได้ เป็นเขาเรียกอะไรอะ อัตราส่วนหรือเปล่า อืม อัตราส่วนของน้ำหนักเสียงอะครับ แต่ผมจะเน้นไปที่เกณฑ์นะครับ เป็นที่เกณฑ์นะครับ ผมจะปรับเกณฑ์นี้ให้มากขึ้น แน่นอนครับว่าถ้าเกณฑ์มากขึ้นเสียงลมก็จะชัดตามนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมปรับเกณฑ์ให้มากขึ้นนะครับ เสียงจะเป็นยังไง อันนี้ผมขออนุญาตเบาเสียงลำโพงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสะท้อนเนี่ยลงไปในเครื่องนะฮะ แล้วจะเราจะดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไง
ใจของฉัน ต่อ อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันไม่ว่างกับเธอได้เพียงสายตา
ก็ยังมีเสียงลมอยู่ นะครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
แต่ก็ถือว่าถ้าเกิดว่า
อย่าปล่อยให้
เราเอาเสียง อ่า ตัวนี้กับตัวนี้ออก เสียงดัง เสียงดังจริงครับ แต่น้อยก็จะดังตาม เห็นไหมครับ แล้วผมติ๊กเนี่ย ข้อแตกต่างมันก็จะ หายไป เห็นไหมครับ เสียงลมที่ซ่าตะกี้ก็เงียบไปเลย
ครับอันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงนะครับ
โอเคไหมครับ นี่ครับ อันนี้ก็ เอามาสอนเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า เป็นปัญหาส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วหลายๆคนอาจจะมีปัญหาตรงด้านนี้ด้วยเช่นกัน ซื้อไมค์ราคาถูกมาก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ต้องเข้าใจกัน อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็ อ่า เพียงพอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ